วิ่งทุกวันแต่ทำไมไม่เห็นผล เพราะคุณอาจจะวิ่งผิดโซนมาตลอด เพราะแต่ละโซนหัวใจถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกัน มาดูกันค่ะว่าคุณควรจะวิ่งโซนไหน
ถ้าคุณอยากลดไขมันแบบยั่งยืน หรือเพิ่งเริ่มออกกำลังกาย โซน สอง คือจุดเริ่มต้น อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max Heart Rate ทำให้ร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ดีขึ้น และสร้างรากฐานความฟิตในระยะยาว โซน สาม เพิ่มความฟิตและความอึด สำหรับคนที่อยากให้หัวใจแข็งแรง และเพิ่มความอึดวิ่งได้นานขึ้น โซน สาม คือคำตอบค่ะ เหมาะกับนักวิ่งที่อยากพัฒนาเพื่อลงงานวิ่ง หรือคนที่อยากยกระดับร่างกายไปอีกขั้นหนึ่ง โซน สี่ และ ห้า เน้นความเร็วและพลังสูงสุด ถ้าอยากเพิ่มความเร็วหรือเผาผลาญพลังงานแบบขั้นสุด โซน สี่ และโซน ห้า คือโซนที่ท้าทาย ใช้กับการซ้อมแบบ interval หรือเตรียมตัวแข่งได้ค่ะ วันนี้กีวีใช้ลู่วิ่ง เอ็ม ที หนึ่งพัน ในการฝึกค่ะ เครื่องนี้พิเศษตรงที่สามารถปรับระดับความชันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง ระดับ และ speed ได้ถึง ยี่สิบสี่ เลยค่ะ ทำให้เราสามารถฝึกได้ครอบคลุมทุกโซน ซึ่งช่วยพัฒนาความเร็วและการเผาผลาญได้ดีมากๆเลยค่ะ
ไม่ได้วิ่งให้เหนื่อย แต่ต้องวิ่งให้ถูกโซน แล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ